เพื่อนๆที่คิดจะกู้เงินต้องรู้จักกับดอกเบี้ยแบบคงที่กับดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกแบบไหนคุ้มกว่ากัน Flat Rate คือการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ โดยดอกเบี้ยนี้เนี่ยเขาจะคิดจากวงเงินกู้ทั้งหมดเต็มจำนวน แล้วเอามาเฉลี่ยจ่ายเท่ากันทุกงวด การโปะก็เลยไม่มีผลต้องปิดบัญชีเท่านั้นครับ Effective Rate หรือการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก คือการคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินต้นคงเหลือ ปีแรกๆ การจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็จะแพงหน่อย แต่ปีหลังๆ การจ่ายดอกเบี้ยก็จะถูกลงหน่อย เพราะว่าเงินต้นมันลดลงไปแล้วทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยแบบลดลงตามครับ ทีนี้ถ้าเกิดเอาทั้ง สอง ตัวมาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัด การจ่ายดอกเบี้ยแบบคงที่เนี่ยข้อดีของมันคือมันวางแผนง่าย แต่ข้อเสียมันคือต้องจ่ายดอกเบี้ยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ส่วนการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ยข้อดีของมันก็คือภาพรวมการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยมันจะน้อยกว่า แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าช่วงแรกอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยหนักหน่อย การโปะก็เลยจะช่วยให้เราปิดหนี้ได้เร็วขึ้นครับ ปีนี้ครับ ที ที บี เนี่ยมีโปรแกรมช่วยลูกหนี้นะครับกับโปรแกรมผ่อนดีมีรางวัล เพื่อนๆที่กำลังผ่อนบ้านผ่อนรถ ถ้าใครรีไฟแนนซ์มาที่ ที ที บี และมีประวัติผ่อนดีด้วย ที ที บี เขาก็จะมีรางวัลมีสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆมากมายเลยครับ ก่อนเพื่อนๆจะกู้ยืมเงินจากใคร เพื่อนๆต้องเคลียร์ให้ชัดก่อนครับว่าเรากำลังคิดดอกเบี้ยแบบคงที่หรือคิดแบบลดต้นลดดอก เพราะ สอง แบบนี้มีวิธีการจัดการเงินไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกด save กดหัวใจให้กับด้วยครับ และอย่าลืมกด follow ไว้นะครับ เพื่อคลิปหน้าเราจะได้เจอกันอีก